ว่าด้วยเรื่องของเชื้อดื้อยาครับ สถานการณ์เชื้อดื้อยาปฏิชีวนะต่อปี ทั่วโลกครับ ตายประมาณ 10 ล้านคนต่อปี คนเอเชียตายประมาณ 4.7 ล้านคนต่อปี และคนไทยครับ ป่วยประมาณ 100,000 คนต่อปี แล้วก็ตายประมาณ 30,000 คนต่อปี สูญเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 3,000 ถึง 7,000 ล้านบาท ยาปฏิชีวนะคืออะไร ยาปฏิชีวนะหรือว่า antibiotic ก็คือยาฆ่าเชื้อ ซึ่งไม่ได้มีฤทธิ์ในการแก้อาการอักเสบ ไม่ได้มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อไวรัส แล้วก็ไม่ได้มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อรา รักษาได้เฉพาะโรคที่ติดเชื้อแบคทีเรียเท่านั้นนะครับ เช่น ทอนซิลอักเสบแล้วก็เป็นหนอง เชื้อดื้อยาคืออะไร เชื้อดื้อยาในที่นี้ก็คือเชื้อที่มันดื้อต่อยาฆ่าเชื้อครับ ซึ่งเชื้อดื้อยานี้จะทนต่อยาที่เคยยับยั้งหรือว่าฆ่าเชื้อได้ ส่งผลให้ยาที่เคยใช้ได้ผลกลับมาใช้ไม่ได้ผล แล้วก็ทำให้ไม่หายจากการติดเชื้อ แล้วก็ยังมีโอกาสแพร่เชื้อไปให้กับคนอื่นๆได้ด้วยนะครับ โรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียพบได้บ่อย แล้วก็พบว่ามีสาเหตุจากเชื้อดื้อยาอยู่บ่อยครั้ง เช่นการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ ปอดอักเสบ รวมถึงการติดเชื้อในกระแสเลือดครับ การกินยาปฏิชีวนะพร่ำเพรื่อ ก็จะกระตุ้นให้แบคทีเรียครับกลายพันธุ์ไปเป็นเชื้อดื้อยา เราก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ยาปฏิชีวนะที่ใหม่ขึ้นแล้วก็แพงขึ้น จนท้ายที่สุดก็ไม่มียาปฏิชีวนะตัวใดที่จะสามารถรักษาเราได้เลยครับ ปัจจุบันการผลิตยาปฏิชีวนะตัวใหม่ ไม่ทันต่อการดื้อยาของเชื้อจุลชีพ ทำให้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อไม่สามารถรักษาให้หายได้จากยาปฏิชีวนะตัวเดิม อาจจะส่งผลลุกลามจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ การดื้อยาคืออะไร คือการกลายพันธุ์ของแบคทีเรียเอง หลังจากที่เชื้อได้รับยาไม่ครบตามเวลาการรักษา หรือว่าไม่ครบขนาดตามการรักษา ตัวของเชื้อจะเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมเพื่อต่อต้านยาปฏิชีวนะให้มีชีวิตรอด 2. เชื้อรับสารพันธุกรรมดื้อยาจากเชื้อตัวอื่น แล้วก็ผลิตสารพันธุกรรมดื้อยาขึ้นในตัวของเชื้อเอง การดื้อยาเกิดขึ้นได้ยังไง แบคทีเรียครับ มันก็จะมีทั้งตัวดีแล้วก็ตัวร้าย เวลาที่เราเจ็บป่วยไม่สบาย แบคทีเรียตัวร้ายจะมากกว่าตัวดี การที่เรากินยาปฏิชีวนะเข้าไป ก็จะฆ่าทั้งแบคทีเรียตัวดีแล้วก็แบคทีเรียตัวร้าย บางครั้งยาฆ่าเชื้อที่เรากินเข้าไปอาจจะฆ่าเชื้อไม่หมด เพราะว่าเราอาจจะกินยาปฏิชีวนะไม่ครบ ซึ่งปกติควรกินประมาณ 5-7 วัน หรืออาจจะกินยาปฏิชีวนะไม่ถูกกับเชื้อ รวมไปถึงการกินยาปฏิชีวนะที่พร่ำเพรื่อ ซึ่งก็จะทำให้แบคทีเรียที่รอดจากการฆ่าไม่หมดกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง กลายเป็นเชื้อดื้อยาที่มีจำนวนมากขึ้น หรือแพร่สารพันธุกรรมไปให้กับเชื้อตัวอื่นได้ ก็จะทำให้เชื้อตัวอื่นแข็งแรงขึ้น ท้ายที่สุดก็จะไม่มียาปฏิชีวนะตัวใดที่จะสามารถฆ่าเชื้อได้ กลุ่มเสี่ยงที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อดื้อยา 1. ผู้ป่วยที่ภูมิคุ้มกันบกพร่อง 2. ผู้ป่วยที่ได้รับเคมีบำบัด 3. ผู้ป่วยที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกัน 4. ผู้ป่วยที่ใส่ท่อช่วยหายใจ 5. ผู้ป่วยที่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลานาน วิธีปฏิบัติครับ ไม่ซื้อยาปฏิชีวนะกินเอง ไม่อมยาอมที่ผสมยาฆ่าเชื้อ ไม่ซื้อยากินตามคนที่มีอาการคล้ายกัน ต้องกินยาฆ่าเชื้อให้หมดทุกครั้ง ทุกครั้งเวลาเจ็บป่วยต้องปรึกษาคุณหมอ แล้วก็ซื้อยาจากเภสัชกรนะครับ